สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาติดปั๊มน้ำครับนี่ครับ เข้าเครื่องหล่อเย็นครับ2ตัวครับปั๊มน้ำ2ตัว น้ำไปกับน้ำกลับครับ ช่วยกันส่ง ส่งไปแล้วส่งกลับครับ ก็จะมาเข้าเครื่องครับ เข้าเครื่องหล่อเย็นนะครับ นี่ครับท่อดูดเราก็ต่อเข้าไปแล้วแล้วจะขาออกครับ จะไปยังไงนะจะไปยังไงนั้น คอยดูคอยชมเลยครับ
นี่ ลองดู แต่มันถอดง่ายเราไม่เป็นไรเรา มันมีเปิดปิดวาล์วปุ๊บแล้วก็ถอดไอ้ตรงก็ตรงเกียร์เนี่ย มันก็ดึงออกเข้ามา ง่าย
ตอนนี้เราก็เริ่มต่อ ได้เยอะแล้วครับ น้ำไปกับน้ำกลับ ต่อเป็นเหล็กนะครับฝังพื้นไป ฝังพื้นไปเรื่อยๆครับ มาโผล่ตรงนี้ครับ โผล่ตรงนี้ก็จะไปหาปั๊มครับปั๊มเราติดตั้งไว้แล้วครับรอไว้แล้วครับรอตัวนี้ไปหา ก็จะจบงานนะครับ งานเป็นเหล็กครับมันต้องตาบเกลียวแล้วมันใช้เวลามันจะช้าหน่อยครับ
เป็นตำนานที่ท่อเรียวมี
ตอนนี้เราก็รอต่อเข้าปั๊มก็จะจบงานนะครับ ปั๊ม2ตัวครับ ปั๊มแบบนี้ก็ แรงพอดูเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไม่แรงครับขนาด2นิ้วครับ ส่งขึ้นตึกประมาณ 3-4 ชั้นได้สบายสบายนะครับ ครับตอนนี้เราก็ เข้าปั๊มอีกตัวหนึ่งครับตัวแรกครับเสร็จแล้วครับ เหลือตัวที่2ครับ ต่อไปคือตัวที่2ก็จะเสร็จตามๆกันไปครับ ปั๊มสภาพเก่าหน่อยครับแต่แรงมากครับปั๊มแบบนี้ แรงจริงๆ
ก็ตัดสี่เส้น
ตอนนี้เราก็ต่อเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม
อยู่เนี่ยสามตัว
น้ำออกน้ำเข้าปั๊มน้ำ2นิ้ว2ตัวครับ
สี่เหรอ
ต่อเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ
สี่เหรอ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ
ข้อสี่
สำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ